สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวย ยังอยู่กับบ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์นวันนี้พามาชมแบบที่สอง แบบที่สองเชอร่าโทนสีเขียวนะ แบบแรกจะออกโทนสีฟ้าค่ะ สำหรับบ้านโมเดิร์นน็อคดาวน์หลังนี้นะคะ ความกว้างก็อยู่ที่สามเมตร ความยาวหกเมตร หลังนี้ภายในจะแตกต่างจากโมเดิร์นฟ้านิดนึงนะอ่าสนัทให้ดูโดยรอบก่อนค่ะ สำหรับรายละเอียดหลังนี้นะ ความกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร พื้นที่ใช้สอย สิบแปด ตารางเมตรนะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งระเบียง โครงสร้างเหล็กทั้งหลังคามุงด้วยหลังคาสันไทย ขนาดของเสาเหล็กนะ สี่นิ้วคูณสี่ อ่า ขนาดของคาน สี่นิ้วคูณสอง ยกพื้นสูงประมาณ หกสิบ เซนติเมตรค่ะ หลังนี้บันไดสามขั้น ในส่วนของบันไดหากลูกค้าสั่งไปนะ ทางร้านก็จะขัดและลงชะแลกให้ใหม่ค่ะ นี่ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน ความกว้างก็อยู่ที่สามคูณหนึ่งเมตรห้าสิบ ฝ้าระเบียงหน้าบ้านจะเป็นฝ้าหลุมค่ะ ในส่วนของตัวบ้านก็จะคล้ายแบบแรกเลยนะ มุงผนังด้วยไม้ฝาเชอร่าสีเขียว ความกว้างของหน้าต่าง กว้างหนึ่งเมตร คูณความสูงเมตรสิบค่ะ อ่าหลังนี้ยังไม่ได้ใส่ประตูนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นภายในบริเวณห้องนอน ห้องนอนก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย เหมือนแบบแรกเช่นกันนะคะ ความกว้างของห้องก็อยู่ที่สามคูณสามเมตรห้าสิบ หลังนี้ด้านหน้าในโซนของห้องน้ำจะให้พื้นที่วางของมาสองช่องอ่าสามารถวางตู้ได้หรือสามารถยิงราวแขวนเสื้อผ้าวางชั้นได้สองช่องนะ ส่วนแบบแรกก็จะให้มาช่องเดียว ภายในบริเวณห้องนอนนะคะ ฝ้าก็จะเป็นสไตล์ฝ้าหลุมเช่นกันอ่าเดี๋ยวสนัทพามาชม ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ใส่สุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว ปูผนังเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ ผนังออกโทนสีขาว ห้องน้ำกว้างเมตรคูณหนึ่งเมตรห้าสิบ อ่าในส่วนของห้องน้ำก็ฝ้าเรียบ ตรงนี้จะเป็นโซนบริเวณด้านหน้าห้องน้ำนะคะ ก็จะให้มาสองช่องอ่าช่องหนึ่งก็ความกว้างประมาณหกสิบเซนติเมตรอ่าในโซนด้านหน้าห้องน้ำก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้สนัทก็ยืนอยู่ฝั่งทางห้องน้ำมองไปทางด้านหน้า บริเวณห้องนอนจะเป็นฝ้าหลุมนะคะ หลังนี้ก็ให้หน้าต่างมาสองช่องเช่นกัน โล่งๆกว้างๆแบบนี้เลย ความกว้างบริเวณห้องนอนนะคะ ก็อยู่ที่สามคูณสามเมตรห้าสิบ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ เป็นแบบที่สองก็จะแตกต่างจากแบบที่หนึ่งเล็กน้อยในโซนของด้านหน้าห้องน้ำนั่นเองสำหรับบ้านน็อคดาวน์โมเดิร์นหลังนี้นะคะ ก็พื้นที่ใช้สอย สิบแปด ตารางเมตร ราคารวมติดตั้งอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทพร้อมติดตั้งค่ะสนัทก็นำมาให้ชมเผื่อเป็นไอเดียเผื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบบ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์น อ่าหลังนี้เบ็ดเสร็จเรียบร้อย หนึ่งแสนหกหมื่น บาท คุณเจ้าของบ้านลูกค้าก็ไม่ต้องวิ่งหาช่าง ไม่ต้องวิ่งหาซื้ออุปกรณ์ให้ยุ่งยาก หลังนี้ก็สามารถยกไปติดตั้งได้เลยในราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ท่านใดสนใจก็สามารถแวะไปชมได้ ร้านก็จะอยู่ข้างโรบินสันบุรีรัมย์ค่ะหาไม่ยาก ติดถนนใหญ่ฝั่งโรบินสันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาวนัทพาชมบ้านแบบบ้านสวยๆในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ